ช่อง13สยามไทย รวมพลคนไทย รับใช้แผ่นดิน
พบกับช่องทางการรับชมช่อง 13 สยามไทยนะคะ ผ่านทาง www.13livetv.com ค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางค่ะ ผ่านทาง YouTube 13 สยามไทย TVHD ค่ะ ทาง Facebook Page นะคะ search ได้เลยคำว่า 13 สยามไทยค่ะ อีกหนึ่งช่องทางสำหรับชาวโซเชียลนะคะ ผ่านทาง Tikkok ค่ะ 13 สยามไทย TVHD รู้เร็วรู้ทันรู้จริงต้องช่อง 13 สยามไทยค่ะ
อีกหนึ่งช่องทางสำหรับการรับชมช่อง 13 สยามไทย สามารถรับชมได้ผ่านทางกล่องไทยแซทค่ะ เพียงแค่คุณมี Wi-Fi ก็สามารถเชื่อมต่อกับกล่องไทยแซทเพื่อรับชมช่อง 13 สยามไทยได้แล้วค่ะ สามารถสั่งซื้อกล่องไทยแซทได้ที่ช่อง 13 สยามไทย ในราคา 690 บาท หากคุณสั่งซื้อเครื่องดื่มสมุนไพรก้านตอง เพื่อเป็นการสนับสนุนช่อง 13 สยามไทย คุณสามารถรับสิทธิ์แลกซื้อ หรือมีสิทธิ์รับกล่องไทยแซทฟรีทันทีค่ะ ข่าวเด่นข่าวด่วนเจาะลึกทุกประเด็น รู้ทันเหตุการณ์ รู้ทุกมุมเรื่องจริง ต้องช่อง 13 สยามไทยค่ะ
ช่อง13สยามไทย รวมพลคนไทย รับใช้แผ่นดิน
พบกับช่องทางการรับชมช่อง 13 สยามไทยนะคะ ผ่านทาง www.13livetv.com ค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางค่ะ ผ่านทาง YouTube 13 สยามไทย TVHD ค่ะ
รายการทันข่าวครับ วันนี้ต้องดูรายการทันข่าวเลยจะได้ไม่ปวกกระบาลเพราะปวกกระบาลหมดเลยไม่รู้อะไรเป็นอะไรปัญหาชายแดนนะครับไม่ได้ปวกกระบาลเรื่องหมอเราต้องเฮแล้วปวกกระบาลเรื่องชายแดนมากเลย นายก นางสาวแพทองธาร ก็ไปเยี่ยมทหารเขาซัดกันจนเขาอะไรคนสับสนโอลหมานจะเจนเพิ่งไปเยี่ยมก็ไม่ว่ากันเอาละครับ ถาม ในที่ประชุม ว่าทำไมเวลาเปิดด่านไม่เหมือนกันนะมันเหลื่อมกันอยู่ชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็สั่ง บอกว่าทำไมไม่ไปเปิดให้มันเท่ากันคนจะได้สบายทั้งสองข้าง แม่ทัพ ภาคที่สองเขาก็ตอบดีครับท่านตอบว่าน่าจะเป็น เล่ห์เหลี่ยมทางการเมืองของทางกัมพูชา แม่นายกก็ไม่ฟังเสียงเลยเอาไปเอามาเอาประชาชนสบายไว้ก่อนอะไรไว้ก่อน ทัวร์ลงเลยปัดด่ากันตึมไปหมดเลยโอ้โหอดีตแม่ทัพภาคสองก็ด่าแล้วไม่รู้เลยว่าเนี่ยมันเป็นการแท็กติกเป็นวิธีของ กัมพูชาเขาตัวไม่รู้เรื่องอะไรทำไมไล่เดียงสาขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างนี้ก็โอ้เอากันเละเทะเลยบอกให้มาตรวจก็มาตรวจมาคุยกันไปกินข้าวไปอย่างหนึ่งแต่นี่มาแล้วก็บอกให้เปิดฝ่ายคุณอนุทินเขาง้างตีนอยู่แล้วนะง้างตีนเขาบอกเขาไม่เปิดเขาไม่เปิดให้ตรงกันก็จะเปิดอย่างนี้ล่ะอยากจะตรงมาตรงเขาได้แต้มเห็นไหมเขาได้แต้มระวังนะวันสุดท้ายที่ไม่มีตำแหน่งแล้วคุณจะอยู่กับใครขนาดอนุทินเคยยืนโอ้ยตัวงอกุมแล้วกุมอีกอมยิ้มตลอดวันนี้เขายังเป็นอีกอย่างเลย ไม่ช้าละบึงจะได้ดูแล้วว่าสูสีแต่ถ้าคุณไม่รู้คุณอย่าพูดแล้วคุณไปพูดในเรื่องที่เขาก็อุตส่าห์บอกแล้วว่า เป็นแท็กติกเป็นกลยุทธ์เป็นชั้นเชิงเป็นทางการเมืองของเขมรก็ยังไม่ฟังอีก จนกระทั่งอดีตแม่ทัพก็ออกมาใส่คุณเป็นชุดชุดชุดเลยแล้วหนักกว่านั้นอีก เขาบอกว่าเขาเนี่ยแทบจะทนไม่ได้เลย นายกไปเดินตลาดจะซื้อลอตเตอรี่ คณะทำงานซื้อไม่ได้ค่ะซื้อไม่ได้ค่ะแล้วคนเราทำไมซื้อลอตเตอรี่ไม่ได้วะ มันก็ต้องซื้อลอตเตอรี่ได้ดิลอตเตอรี่ของไทยอะแล้วทำไมซื้อไม่ได้ ทำไมเขาถึงห้ามจะตายท่านทราบไหมครับก็มันเขียนอยู่ข้างบนน่ะ มันขาย100 บาทอะเขาให้ขายแค่80ขายของเกินราคาแล้วนายกเป็นเจ้าหน้าที่หรือเปล่าคุมข้าราชการทั้งหมดทหารตำรวจอะไรอยู่ใต้หมดแล้วคุณมาซื้อของเกินราคาแล้วเป็นของของรัฐบาลออกด้วยแล้วไม่ให้ขายเกินราคาแล้วโคตรพ่อโคตรแม่งขายเกินราคาต่อหน้ามึงไปซื้อมึงยังไม่รู้อีกแล้วเดินไปบ่นไปงอนมีสะบัดหน้าบอกว่าอะไรกฎเกณฑ์อะไรเยอะแยะซื้อลอตเตอรี่ก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้เอ้าเฮ้ยนี่โชว์อะไรวะ โชว์อะไรเนี่ยอย่าบอกว่าโชว์ไอ้แบบนั้นนะแบบตีไพ่ดัมมี่แล้วมีไอ้ควีนโพดำอยู่อ่ะ ยังไปโชว์อีกแม่ทำอารมณ์เสียจะซื้อก็ไม่ได้กดอะไรมันหยุ่มหยิมเขากันคุณนั่นแหละถ้าคุณดันซื้อเข้าไปละมึงเอ้ยจริยธรรมโดนแน่นอนเลย ไปแน่นอนเลยเพราะว่าเฮ้ยของเกินราคามาขายต่อหน้านายกนายกสนับสนุนให้คนทำผิดกฎหมายเอาอะไรมาอยู่เขาบอกแล้วยังไป โวยวายเขาอีก เรียบร้อยทัวร์ลงเลยบอกโอ้โห หนูอยู่นอนบนหอคอยงาช้างนอนบนเตียงงาช้างจริงๆแล้วอย่างนี้จะไปสู้กับเขมรได้อย่างไร มาถึงการประชุม JBC เราก็จะประชุมท่าเดียวรัฐมนตรีต่างประเทศก็ไม่ฟังเสียงแล้วต้องเจรจาอย่างนี้ต้องไปอย่างนี้ผมว่านโยบายผมว่าท่านอะบ่อเท่าโล แปลว่าอะไรไปถามคนจีนดูบ่อเท่าโล โอ้โหมาอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยมันเขาบอกเขาไม่เจรจาเขาไม่คุย 4.3 ประสาท1ช่องบกเราก็จะนี่จะนี่จะนี่อ้าวไม่เท่านั้นยังไม่พอ ฮุนเซนโพสต์มาเลยว่า ขอบริจาคเลย เพื่ออะไรขอบริจาคต่อสู้กับการรุกรานจากไทยเมื่อวันนี้เองหลังจากอุ้งอิงไปเยี่ยมแล้วลุกรานประเทศไทยนี่เลย บอกว่าขอบริจาคจากการต่อสู้จากการลุกรานของประเทศไทยเขาว่าเราไปลุกรานเขาและไหนนะแม่อุ้งอิงบอกว่าคุยกันรู้เรื่องแล้วคุยกับฮุนมาเน็ตแล้วบอกไม่มีอะไรแล้วก็ ภูมิธรรมก็บอกคุยกับ เตียเซฮาแล้วไม่มีอะไรทักษิณก็บอกคุยกับฮุนเซนแล้วไม่มีอะไรไม่มีอะไรพ่อมึงเหรอมันก็จะบุกมันก็อ้างว่าเราจะลุกรานจะต่อสู้เล่นเกมยาวขอบริจาคและบริจาคเงินนำเลยเขาเตรียมเล่นเกมยาวแล้วเราก็โอ้ไม่มีอะไรเดี๋ยวไปเนี่ยห้ามพูดนะว่าถอนเดี๋ยวเขาจะช้ำใจให้บอกว่าปรับกำลังเข้าสู่ที่ตั้งเดิมเอาไอเวรถ้าเพื่อนเราบอกว่าตกลงเขาไม่ได้ถอนก็แปลว่าเขาไม่ได้บุกรุกกันดีแล้วเมื่อเขาไม่ได้บุกรุกแล้วทหารก็ตายหาไปคนหนึ่งอะ เกิดจากอะไรว่าแมวที่ไหนยิงวะ อ้าวแล้วถ้าไม่บุกเข้ามาแล้วคนไทยเขาจะยิงเหรอไทยนี่ผมเชื่อเพราะผมเป็นทหารมาทั้งชีวิต อายุ15 ปีก็ไปเข้าโรงเรียนเตรียมทหารแล้วอยู่ทั้งชีวิตเลยถึงเกษียณเป็นทหารอยู่เนี่ยรู้อยู่แล้วทหารไทยเนี่ยเรื่องนี้ไม่ทำแน่นอนเราไม่เคยไปทำอะไรใครก่อนเพราะเรา ทหารไทยก็คือคนไทยมีจิตใจโอบอ้อมอารีแต่เขาสิเขาเล่นตลอดเลยแล้ว เราเนี่ยยังไปเข้าทางเขารัฐมนตรีกลาโหมรองนายกฝ่ายความมั่นคงเป็นของ ภูมิในภูมิธรรมดูตกลงในภูมิธรรมช่วยเขมรหรือช่วยไทยผมก็ไม่รู้นายกอุ้งอิงเนี่ยช่วยเขมรหรือช่วยไทยก็ไม่รู้อีกไปบอกอย่าพูดถอยอย่านั่นอย่านี่ win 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 ไม่มีแล้วเขาตายเดี๋ยวเขาก็มาเรียกร้องอุตลุดหมดเลยแล้วนี่เราจะไปเจรจา JBC เนี่ยเขาไม่เจรจาพวกนี้ระวังเขาจะหลอกให้หลงกลนะผมไม่เชื่อมั่น การทำงานของรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศไม่เชื่อเลยถือว่าไม่มีความสามารถเลยป่านนี้ยังไม่เรียกทูตมาคุยว่าเป็นยังไงเรียกแต่ละอันมาส่งประท้วงก็ยังไม่ส่งไม่ทำอะไรเลยทำไปพูดดำน้ำน้ำวันนี้คุณทำงานเนี่ยเกรงใจเขมรหรือเปล่าผมไม่รู้หรือเกรงใจนายใหญ่หรือเปล่ากูก็ไม่รู้อีกเพราะกูจะไปรู้เรื่องของมึงได้ยังไงแต่การที่กระทำของคุณออกมาเนี่ยมันเป็นแบบนี้ เซ็งไหมล่ะครับพ่อแม่พี่น้อง เซ็งไหมล่ะ มันเซ็งจริงๆเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นในเมืองไทยเนี่ย นายกก็ไม่ประสีประสา รองนายกฝ่ายความมั่นคง ควบรัฐมนตรีกลาโหมก็ไปเอียงทางเขมรเอาเข้าไปดิว่าเอามันไปอะไรกันนักหนาส่วนผู้นำจิตวิญญาณก็เชียร์เลยบอกว่า no man's land เลยเอาไปหนักเขาแล้วเขาว่า no man's land ก็แปลว่าคุณยอมรับแล้วว่าไม่ใช่เขตประเทศไทยเพราะนั้นเขาตายมึงซวยแน่ เนี่ยแล้วมันเอายังไงกันผมเนี่ย ให้พ่อแม่พี่น้องเห็นแล้วว่าวันนี้อึดอัดโว้ย อึดอัดเว้ย แล้วคุณบอกคุณไม่รบคุณต้องสงบคุณเซนเขาประกาศบ่ายนี่เลยว่ารบยาวหาเงินเลย แล้วคุณพูดกับเขาพูดคนละเรื่องแล้วเราเป็นคนไทยเราจะฟังใครวะเนี่ย เราก็ต้องฟังคุณเซนดิเพราะเขาลงมาใน Facebook เลยเขาไม่เคยบอกเลยว่าเขาจะไม่หยุดรบกับเราแต่ทางเราบอกเขาจะหยุดเขาไม่มีเขาไม่เอาเราจะมา ประสานกันคบกันด้วยดีอะไรมันเพ้อเจ้อแล้วเนี่ย โอ้ยมีข่าวที่ดีมาอันเดียวก็คือ แม่วันนี้ข่าวเรื่องหมอนี่ก็ดีอ้าวมาดูรายการข่าวมั่งฮุนเซนเชิญชาวกัมพูชาบริจาคเงินหนุนการต่อสู้กับการรุกรานของไทยแลนด์นี่เลยมึงกับประเทศไทยเลยดูเท่ไหมล่ะใส่แว่นตาเขาเป็นนักรบมาทั้งชีวิตนะตาบอดไปข้างโดนลูกปืนหรือไงเนี่ยก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าแต่นี่ล่ะโอ้โหเขายิ่งใหญ่มากแล้วเขาไม่ฟังเสียงเลยเรานี่อุ้ยเกรงใจเขา จำได้ว่า ผู้มีบารมีเหนือระบบเนี่ยเคยพา สมาชิกพรรคตัวไปทำการคารวะฮุนเซนถึงในแผ่นดินเขาเลยนะผมจำได้มันมีรูปยังอยู่ในตาอยู่เลยแต่ไม่ได้ไปดูอยู่ในตาเพราะเห็นมีบางคนคุกเข่าไหว้นั่นแหละผมก็เลยจำได้ ข่าวที่สองเนี่ยดูดิครับเขาพร้อมสู้เราตลอดเราบอกว่าจะตัดไฟฟ้า รัฐมนตรีกัมพูชาออกมาบอกเลยว่าเอ้ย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  ไม่สนเว้ย กูไม่ได้เอาไฟฟ้าจากมึงเว้ย ไม่ได้นำเข้าไฟฟ้าจากไทยเย้ยมีเพียงพอหากถูกตัดยักไหล นี่เลยว่ามึงตัดสิว่าไงครับว่าไงแล้วท่านพูดว่าไงทหารก็จะได้ฝ่ายรัฐบาลก็อย่าตัดต้องขอสมช.ก่อนต้องเป็นอย่างนี้ก่อนต้องอย่างนั้นก่อนต้องดูผลได้ผลเสียก่อนแล้วลบอย่างนี้ลบ100 ครั้งแพ้200 ครั้งอะไรครับ อ้าวข่าวสามอดีตแม่ทัพภาคสองเขาซัด แรง ว่า ปมรัฐบาลเล็งปรับเวลาเปิดปิดด่านให้ตรงกับเขมรเขาซัดแรงเลยว่าทุเรศเว้ย น้องหนกเนตระคะเวสนะสุดยอดเลย น้องหนกออกมาแล้วโอ้โหท่านรู้เรื่องดีมากท่านเสนออะไรต่ออะไรดีมากเลยแล้วรองแม่ทัพนัดก็ดีมากเลยเสนอ4 ข้อ 5 ข้อโอ้โหพลตรีนัทที่เป็นรองแม่ทัพอยู่นะท่านพลโทกนกเป็นอดีตท่านเกษียณไปแล้วนี่เลยนะครับโอ้โห ท่านบอกอย่างนี้เลยอ่ะโอ้โหเอาละไม่รู้แล้วไปพูดแล้วเราก็เสีย อดีตบิ๊กสรพอ่านหมากทักษิณฮุนเซนชี้ จบไม่ดีแน่ หมูทั้งคู่ <laughs> แปลว่าอะไรวะเขาหมูแล้วเราหมูผมกลัวเราจะเป็นหมูสินะครับพี่นันทเดชเมฆสวัสดิ์ชำแหละเลยปมช่องบกเนี่ยโอ้โห อดีตหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการพิเศษศูนย์รักษาความปลอดภัยแห่งชาติ อ๋อฮุนเซนหมูหรือทักษิณหมูหรือหมูด้วยกันทั้งคู่แต่ที่แน่ๆเนี่ยประชาชนคนไทยเป็นหมูแล้วพอฟังไม่รู้เรื่องเลยนี่แหละครับก็เป็นข้อคิดที่ดีนะครับมีเหตุผล ที่มาเลย ท่านเขียนไว้ดีนะครับ นันทเดชเมฆสวัสดิ์ท่านบอกผู้นำเขมรทุกคนลืมบุญคุณของประเทศไทยง่ายทุกคน ฮุนเซนเป็นเด็กในคาถาของเวียดนามจึงถูกพรรคฝ่ายค้านเวียดนามโจมตีว่ายกดินแดนของ กัมพูชาไปเป็นของเวียดนามดังนั้นเขาก็จะมาเอาจากไทยนะครับ โดยมีไส้ศึกหรือเปล่าไม่รู้แต่ผมว่ามีนะเท่าที่อ่านข่าวเนี่ยมันมีไส้ศึกเยอะเลยและไส้ศึกมันคนใหญ่ด้วย ข้อ3ก็บอกว่าทักษิณนั้นกระดูกคนละเบอร์กับฮุนเซน ฮุนเซน รุกทางคำพูดจนทักษิณเสียคนยับเยินไปหมดในความคิดของคนไทย เพราะพื้นที่เกิดเหตุเป็นประเทศไทยแต่ทักษิณไม่ได้นั่นอะไรเลยแถมวันนี้โดน ชั้น 14 เข้าไปก็อักโลหิตแล้วเนี่ย ฮุนเซนรู้เรื่องในอดีตที่ทหารไทยใช้กำลังทหาร5กรม ยัน ทหารเวียดนามซึ่งขณะนั้นไม่เคยแพ้ใครเลยแล้วก็ยันที่ช่องบกเห็นไหมครับเห็นไหมครับฮุนเซนรู้ดีว่าพื้นที่สามเหลี่ยมมรกตนั้นมีของดีมากมาย มันจะล้ำไปถึงอะไรรู้ไหมครับมันจะล้ำไปถึงเขตแดนทางทะเลแล้วก็จะไปกินถึงน้ำมันของเราก็ยกไปเขาทั้งหมดเลยก็อาจจะถูกใจโกนะครับ ก็เอาเรื่องนี้ทักษิณก็ ยอมเสียทุกอย่างเพื่อเพื่อนนะครับแล้วก็เหลือเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองผมไม่รู้แต่ก็ไม่ได้ผลประโยชน์อะไรนะลองดูเอาคำนูนแฉ ฮุนเซนประเดิมบริจาค300 ล้านเรียวสู้การรุกรานของไทยเลย เอาละมึงเอาละมึงไอ้นูนประกาศแล้วเอาใช้ได้เลยเอามาถึงพ่อสุด หล่อของผมมั่ง สุดหล่อพ่อรังสิมันโรมา เขาเป็นลูกครึ่งอิตาลีนะครับโอ้หน้าหล่อเหมือนอิตาลีเลยแต่ดูแล้วก็คล้ายๆโรนัลโดนักฟุตบอลอันนั้นโปรตุเกสไม่ใช่อิตาลี นะครับอ่ะรังสิมันจี้ แพทองธาร ประกาศให้ชัด ความสัมพันธ์ครอบครัวไม่ใหญ่กว่าความสำคัญของชาติไทยลงในไทยโพสต์นะครับรังสิมันนี้ใช้ได้เลยนะครับ แนะนำให้คุยแบบทวิภาคีสร้างบาดแผลน้อยที่สุด แนะ ตัดไฟก่อนประชุม JBC สร้างแต้มต่อให้ไทยต้องประกาศให้ชัด ความสัมพันธ์ส่วนตัวไม่มีวันใหญ่กว่าความสัมพันธ์ของประเทศผมเห็นด้วยเลยครับกับน้องรังสีมันเลยครับน้องไม่ได้มั้งหลานเลยน้องเอาน้องก็ได้ว่าวันนี้เนี่ย ข้อเสนอของรังสีมันเนี่ยถูกใจผมทุกอันนะคือต้องตัดไฟตัดเน็ตตัดทุกอย่างเลยมาวันนี้เราตัดแล้วไม่ได้เป็นประโยชน์กับประเทศไทยนะครับเป็นประโยชน์กับชาวโลกเลย เพราะว่าชาวโลกเนี่ยเขาก็จะได้ประโยชน์ที่ไอ้ call center ระยำบ้าๆบอๆหลอกคนมันจะได้ไปหมดตัดเลยมันยิ่งอวดดีว่ามันมีก็ตัดให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยว่าของมึงอะที่ว่าดีอะมันจะมีอะไร แล้วระหว่างที่มีเหตุเนี่ยเขาก็เดินสายนะครับฮุนหมาเน็ตเนี่ยก็ไปฝรั่งเศสเลยไปนั่งพบกับมาครองเขาก็เตรียมไปช่วยหาเอกสารเลยเพราะเขาเป็นเจ้าอาณานิคมมาครองเสียมวยตอนลงเครื่องบินเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วภรรยาตบหน้าเพี้ยแล้วลงเครื่องบินผลักเกือบตกกระไดเครื่องบินเนี่ย แล้วมาแก้ตัวไม่เล่นกันอะไร มีสะบัดแขนด้วยเอาละก็อย่างว่าภรรยามาครองในอายุมากกว่าท่านเท่าตัวมั้งครับเพราะว่าเคยเป็นอาจารย์ของมาครองแต่ว่ามาครองเกรงใจมากเนื่องจากเป็นคน train มาครองจนเป็นประธานาธิบดีได้เอาเลยละครับนี่บอกเลยว่าจะเป็นตัวกลางให้มาอีกแล้วตัวกลางตัวกลางมึงก็แดกกูดูว่าไอ้มาครองแม่ไอ้เวรมึงเป็นเจ้าอาณานิคมเขามึงก็ต้องช่วยลูกกระจอกมึงกูไม่ได้เป็นลูกน้องอาณานิคมมึงกูก็แย่อย่าลืมนะมึงจะมาหลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย มันจะมาแบ่งประเทศไทยเป็นสองส่วนเลยนะครับ สองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเลยฝั่งหนึ่งเป็นของอังกฤษฝั่งหนึ่งเป็นของฝรั่งเศส เรานี่บอบช้ำมากนะครับเขายกเรือ กำลังเรือที่มีเหนือกับเราเข้ามาโจมตีประเทศไทยให้ยอมยกนี่ยกโน่นยกโน่นให้เราก็ไปหมดเลยเสียมราชพระตะบองศรีโสพล ประจันคีรีเขตคือเกาะกงไปหมดเลยนะครับ เพราะกำลังเรือปืนฝรั่งเศสแล้วมันยึดมาเรื่องครึ่งโลกแล้วเราจะไปสู้อะไรแต่ไทยก็สู้นะครับทหารเรือไทยก็สู้วีรกรรม ที่เกาะช้างเขาเรียกยุทธนาวีที่เกาะช้างฝรั่งเศสเอาเรือลามอตปิเก้ โอ้โหเป็นเรือ ประจันบานใหญ่ เข้ามาเลยมาซัดกับเราเราก็เอาเรือธนบุรีที่เป็นเรือปืนด้อยกับเขาอยู่แล้วออกไปสู้แต่เขาก็มีหมู่เรือมาด้วยนะครับเขาก็มีหมู่เรืออะไรมาด้วยเพราะเรือใหญ่ๆพวกนี้จะไม่อยู่ลำเดียวจะไปเป็นฝูงเลยเป็นแต่ภาษาเรือเรียกไปเป็นกองเรือเราก็ไม่ใช่ไป เฉพาะธนบุรีอย่างเดียวเราก็มีเรือดำน้ำไปด้วยสินสมุทรสุดสาครมัจฉานุแล้วเราก็มีเรือตอร์ปิโดเลยเรือตอร์ปิโดก็ชื่อเมืองอ่ะปัตตานีประจวบอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นเรือตอร์ปิโดมีเรือตอร์ปิโดใหญ่กับตอร์ปิโดเล็กเรือตอร์ปิโดเล็กนึกว่าเรือดำน้ำเตี้ยนิดเดียวสำหรับวิ่งเข้าไปชาร์จแล้วก็ปล่อยตอร์ปิโดแล้วหนีเลยเพราะเรือเล็กมันก็ยิงปืนโดนลำบากตอร์ปิโดใหญ่ก็ใหญ่กว่าหน่อยแต่ก็ใช้ยุทธวิธีเดียวกันแอบเข้าไปซุ่มยิงแล้วหนีก็ปรากฏว่าเราโดนเข้าไปเยอะเลยครับ แล้วก็ออกไปสู้นะครับเรือเราออกไปสู้แต่เราโชคไม่ดี ทำไมพระเจ้าไม่เข้าข้างคนไทยบ้างเลยนัดแรกที่ลามอสปิเก้ปล่อยมาลงสะพานเดินเรือไทยเลยครับเรียบร้อยครับนายทหารสั่งการเดสมอเร่หงิกมากล้องด้องหมดเลยครับผู้บังคับการเรือนาวาโทหลวงพร้อมวีรพันธ์เรียบร้อยไปหมดเลยเรือก็สั่งการรบอิสระ ก็ซัดกันแหลกลานก็ปรากฏว่าลามอสปิเก้ไปโดน ตอร์ปิโดเราหรือปืนไม่รู้อ่ะซัดเข้าไปหางเสือเสียหางเสือเสียก็ถอนตัวออกจากการรบเราก็เลยถือว่าเราป้องกัน ประเทศไทยไว้ได้ก็ถือว่าเราชนะแต่เรือธนบุรีก็มาจมนะครับเข้ามาวิ่งเข้ามาเกยตื้นมาจนมาเกยตื้นที่แถวจันทบุรีแล้วตราดผมจำไม่ได้แน่แล้วแต่ก็ออกมารู้เรื่องนี้ดีเลยเพราะว่า พลประจำปืนท้ายตอนนั้นท่านเป็นพลทหารชื่อเติมแก้วกันเนตรตอนผมเป็นนักเรียนในเรือท่านเป็นเรือเอกท่านเป็นคนมาสอนปืนผมท่านเล่าให้ฟัง ท่านบอกว่าโอ้โหทหารเราสู้ทุกคนขวัญดีมากทั้งลูกปืนลงผู้การตายต้นหนตายต้นปืนตายต้นเรือตายก็สู้กันแบบไม่ฟังเสียงเลยป้องกันไว้ได้แต่ว่าเสียหายเจ็บหนักนะครับแต่ว่าเนี่ยทหารเขาสู้มาก็ มีทหารไว้ทำไมก็มีทหารไว้ทำพวกนี้แหละครับถึงเวลาเราก็จะไปตายให้ท่านนะครับเพราะว่าอาชีพเรา ต้องปกป้องแผ่นดินไทย แล้วเราก็จะไม่ยอมเสียแผ่นดินไทยแม้แต่ตารางนิ้วตารางมิลเดียวเราพูดไม่โดนด่าหรอกครับแต่แปลกมากคนนี้พูดไม่ได้พูดโดนด่าเลย ไอ้กันวีครับสสนี่นะครับพรรคอะไรก็ไม่รู้ทางใต้นี่แหละครับมันพูดว่าไม่ยอมเสียเดี๋ยวไอ้ภูมิธรรมด่าเลยหาว่าปลุกระดมข้างชาติไอ้นี่ไม่ได้เจอกันวีด่าอย่างเดียวเลยเขาพูดอุ้ยกูมันด่ามันด่าจัดมวยชกกันเลยดีไหมกันวีพี่เป็นกรรมการให้ยกที่หนึ่ง กันวีชกยับซ้ายภูมิธรรมหน้าหงายกันวีเข้าโอ้โหได้เป็นกรรมการแล้วภาคเองเสร็จใส่ไม้ภาคเลย ห้ามเป็นกรรมการห้ามมวยเก่านะครับ มวยทหารเรือเนี่ยนี่ไม่รู้เลยสมัยสมรักเนี่ยเข้ามาแต่ก่อนเป็นนักมวยไทยมาอยู่ทหารเรือสอนให้เป็นนักมวยสากลสอนยากมากเลยนะครับ ผมไม่ได้เป็นคนสอนนะครับมีคนสอนแล้วคนไอ้ตลาดแขกยังเป็นนาวาเอกเลยชื่อทวีวัฒน์อิสลามอ่ะทำไมมวยไทยกับมวยสากลต่างกันยังไงรู้ไหมครับมวยไทยเนี่ยสมรักนี่เป็นสุดยอดมวยนะครับเขาสามารถจะเป็นแชมป์สองสนามทั้งลุมพินีและลาดดำเนินได้เฮ้ยบรรณวิทย์มั่วแม่งก็มีหลายคนในวันเดียวกัน ชกลุมพินีเสร็จซ้อนมอเตอร์ไซค์มาชกราชดำเนินได้มันสองแชมป์สองสนามในวันเดียวกันเลยเขาจัดเพื่อจะให้สมรักไปชกไม่ได้ไอ้นี่เก่งมากครับแต่ว่าพอมาเป็นมวยไทยเขาบอกเฮ้ยทหารเรือเอาไปชกมวยสากลดีกว่าก็สมรักช่วยหน่อยเพราะเป็นทหารมา มวยไทยเนี่ยมันกาดมวยคนละอย่างกับสากลนะมวยไทยเขาเรียกว่ากาดเป็นแบบลำตัด เป็นลำตัดแม่ประยูนแม่ต้องมีเปิดหน้าหน่อยมีโอ้โหโป้งเดียวก็แม่งฟื้นโรงพยาบาลนะแต่ส่วนมวยสากลเขาไม่เปิดนะฮะเขาก้มหน้า ไป กาดสูงเอานวมกันเนี่ยเขามาอย่างนี้ แล้วหัดสมรักกองทัพเรือหัดนะครับไม่ใช่บรรณวิทย์หัดได้เลยครับเขาทำโลงสังกะสี วัดความสูง เองสูง175โลงสูง170มันก็โงหัวไม่ได้โงปังโงปังโงปัง อาทิตย์เดียวแล้วครับมันเดินยังก้มหัวเลยกลายเป็นคนเรียบร้อยแล้วปัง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 ตลอดเห็นไหมครับแล้วก็ออกมาเป็นอย่างนี้ เหรียญทองโอลิมปิกเหรียญแรกของเมืองไทยเลยนี่ทหารเรือนะครับ ทหารเรือแต่ไอ้ที่ไปโดนใครหลอกอันนี้ก็ทหารเรืออีกเหมือนกันนะครับเพราะสมรักเป็นทหารเรือแหมมัน วิสกี้อะไรวิสกี้เสือกซัดเข้าไปเยอะลูกจะกระทืบตายห่าอยู่คอนโดเดียวกับผมนี่แหละไอ้เอ็มโซนี่แหละไอ้สมรักนี่แหละครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ของเราเนี่ยได้หลายอย่างจะชกบอกเลยนะกนวี เป็นกรรมการให้เลยสมัยก่อนเอานักมวยไปชกสำโรงนี่ทหารเรือนี่ไม่ต้องฝึกมากแล้วครับทำไมชกได้ดี เราหารายได้ให้นักมวยเลยบอกว่าไปชกสำโรงเดิมพันสมัยก่อนเดิมพัน 2,000 3,000 ก็เก่งแล้ว ก็เอาไปชกอ่ะ ขอโทษนะครับไอ้พวกขี้เกียจซ้อมขึ้นไปชกเดิมพันเมื่อโดนเตะฝากญาติเลยโอ้โห หลังจากนั้นมันซ้อมกันแหลกเลยพอขึ้นไปต้องได้ตังค์ไม่ใช่แพ้แล้วเจ็บนี่แหละครับ เราก็ได้เป็นแชมป์หลายคนนะครับ ทวีวัฒน์นี่ก็อยู่กับเราอิสลามตลาดแขกก็ชื่อนักมวยก็ชื่อตลาดแขกแล้วก็ลูกเขียดเมืองสุรินทร์พวกเมืองสุรินทร์นี่โอ้โหโป้งเดียวจอดทีเดียวจบหมัดหนักนะครับหมัดหนัก เราโมทหารเรือนี่เอาหลายอย่างนะครับมวยก็เอาหลายอย่างนะ อ่อนใจนะครับอ่อนใจว่าวันนี้อะไรกันนักหนา ข่าว8พูดมากเดี๋ยวเลยลืมเลยข่าว8สมศักดิ์ แจ้งเข้าประชุมแพทยสภาทวงความเป็นธรรมให้หมอเฮ้ย สมศักดิ์เป็นบ้าแล้วผมเป็นบ้าวะเนี่ย เฮ้ย ทวงความเป็นธรรมให้หมอ เฮ้ยมึงจะบ้าเหรอไหนดูอีกทีนี้ไม่ได้ตาฝาดนะ เฮ้ยไอ้บ้า เขาแพทยสภาเขาตัดสินแล้วมึงคนเดียวนี่แน่กว่าไอ้สมศักดิ์ไอ้เวรเนี่ยเขาบอกโดนขว้างรองเท้าเมื่อเช้าอ่ะดีเขาบอกไอ้คนที่เตรียมอุจจาระสุนัขจะไปขว้างมึงอ่ะแหวกเข้าไปไม่ได้รองเท้าหายหมดเลยขากลับเห็นต้องแวะซื้อรองเท้าแตะกันตรึมเลยนะ ไปกันเยอะแยะเลยพวกเราทั้งนั้นเลย เฮ้ยอะไรวะ โอ้ยสมศักดิ์เอาดีๆหน่อย เอาหมอตุลสิทธิสมวงศ์บอกเลยแพทยสภาลงโทษชัดเจนแล้วไม่หวั่น ไม่หวั่น รัฐมนตรีสาธารณสุขวีโต้โอ้แต่แกทำ รับใช้เจ้านายสุดลิ่มทิ่มประตูหรือเปล่าผมไม่รู้ปรับรัฐมนตรีคราวหน้าแกอาจจะได้เป็นรัฐมนตรีมหาดไทยควบรองนายกเลยนะเนี่ยทำเล่นไปโอ้โห เพราะว่าถ้าผลงานเป็นที่ประทับใจ ผู้มีบารมีโดนรองเท้าเพียบเลยโอ้โหนั้นรองเท้าขายดีแม่งคว้ากันเละเลยโอ้โหแต่ ไอ้พวกที่ไปพี่น้องผมทั้งนั้นไปดูหน้าพี่น้องกูทั้งนั้นเลยโอ้โหใช้ได้เลยใช้ได้ อะเราก็ต้องไปแสดงออกนะครับแต่เราก็ไม่ได้ไปทำอะไรที่ผิดกฎหมายไม่ได้ไปทำลายนะครับเอามติแพทยสภาออกแล้วแต่นายอุ้งอิงก็ข่าวซ้ำกลัวเขมรลำบากเลยสั่งให้เปิดปิดด่านเอาละครับงั้นเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ แต่ใครๆก็สู้คุณอนุทินไม่ได้คุณอนุทินก็ อันนี้เรียกตีกินหรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่เขาเรียกว่ารู้ทิศทางลมนี่เป็นพวกเดียวกับทหารเรือรู้ทิศทางลมว่าลมมาทางไหนลมเปลี่ยนทิศแล้วกูก็เปลี่ยนไปด้วยแม้แต่ลมยังเปลี่ยนทิศเลย แล้วพ่อหนูจะไม่เปลี่ยนใจได้ยังไง แล้วตอนนี้โอ้โหไม่รู้ความวัวความควายอะไรเยอะแยะไปหมดนะมึงออกมาไม่รู้อีหนุ่งตรงนางเลยแล้วประเทศอยู่อย่างเงี้ยเขมรมันก็เตรียมจะกระซวกเรากระซวกเรา แต่ไว้ใจทหารครับผมไว้ใจทหารอย่างเดียวผมไม่ไว้ใจคนอื่นเลยเพราะทหารเนี่ยเขาปกป้องประเทศด้วยชีวิตแน่เพราะเขาถูกอบรม ให้ตัวเนี่ยเป็นอย่างนี้ เอาละ พบกันใหม่พรุ่งนี้ วันนี้ เดี๋ยวต้องไป เฮฮาซะหน่อย ฉลอง ฉลองเขมรแล้วเฮ้ยบ้าเลยครับฉลองเขมรเลยเราโดนมันจิ้มเอาจิ้มเอาฉลองหมอว่าหมอบ้านเราก็คือหมอหมอเป็นบุคคลชั้นหนึ่งของประเทศผมยังสอบเข้าไม่ได้เลยไปสอบเข้าทหารได้หมอเนี่ยสุดยอดเขาก็คือหมอวันอย่างค่ำแต่ไอ้พวกที่จะไปอ้างหมอหมอหมอเนี่ยไม่รู้เป็นหมาหรือเปล่านะ ไม่ได้เป็นหมอแต่ไปยุ่งกับเขามากเอาละครับเวลาหมดแล้วไปแล้วครับสวัสดีครับ
ช่อง13สยามไทยรวมพลคนไทย